สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับวันนี้ก็สิพามาเบิ่งแพะใกล้คลอดนะครับ แบบท้องแก่สินะพี่น้องอีก2-3มื้อ บ่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับก็สิพากันออกลูกนะครับ มาเบิ่งสังเกตการณ์นะครับ ตอนนี้กำลังก็สิพากันกินนะครับ พี่น้องอาหารเย็น ข้าวแลงเพิ่นนั่นแหละ อันนี้บ่ติดนะครับ ตัวนี้ไม่ติด เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่นะครับพี่น้อง เบิ่งท้องด้วยครับพี่น้องเบิ่งท้อง กำหนดคลอดประมาณวันที่20นะครับ อาจจะออกก่อน หรือเลยก็บ่รู้นะครับแล้วแต่แม่นะครับ ตัวนี้ก็ท้องสองแล้วล่ะ นี่นะครับ พี่น้อง ท้องก็สิใหญ่ก็สิยุบแหน่นิดนึงลงล่ะ ประมาณอีก บ่เกินอาทิตย์นะครับ ผมคิดว่าเดะ นี่กำลังสิ กินเลยนะครับ เราสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องก็จะตีงมันสิตีง เหมือนลูกคนนี่แหละ เหมือนคนนะครับ สิแบบ ตีงเป็นโตเลย เคลื่อนไหวในท้องพี่น้อง นี่นะครับ นี่อันนมก็จะคาย อันนี้ก็จะบวมแล้ว นี่นะครับ ใกล้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งนะครับ อีกแม่หนึ่งนะพี่น้อง นี่ ก็ใกล้คือกันนะครับ ยุบลงเบิดแล้วล่ะ บวมเบิดแล้วนุ่มเนิ่มนะครับ แต่ว่ามีแม่หนึ่งเจ็บท้องอยู่ นะครับ เจ็บท้องอัน เคยเจ็บ3มื้อเด้อพี่น้อง นี่ กำลังจะนอนเซานอนซึมนะครับ แม่นี้นะครับแต่ก็กินได้อยู่ อีก 3-4 มื้อ ละนะครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วพี่น้องเบิ่งจับเบิ่งนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ จะเป็นตัวเลยเด้อพี่น้องจับเบิ่งนะครับ นี่ก็คืออาการจะใกล้จะออกใกล้จะคลอดแล้วนะครับแต่จะถ้าจะออกก็จะมีน้ำเมือกออกอยู่ดอกนะครับเตือนเราอยู่ อีกประมาณ5มื้อ 4-5มื้อนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าดอก สิเร็วสิช้ากว่าหั้น ก็บ่รู้นะครับ สิได้ยินเสียงนะอันเสียงเพิ่นมาอันตั้งเสาไฟนะครับก็ตัดต้นไม้ออก นี่นะครับกำลังกิน นี่ก็ใกล้คือกันนะครับ ชุดนี้ก็จะท้องอยู่ 7 ตัวนะครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง สำหรับอันผู้สิเลี้ยงแพะ คิดว่าสิเลี้ยงแพะก็ขอให้เลี้ยงแบบหาซื้อตอนมันหวิดฝนซะก่อนนะครับพี่น้อง แพะยามฝนนี่สิเลี้ยงยากแหน่นะครับ ก็เคยอันปีกายนี่ล่ะ ปีกายอันซื้อแพะเข้ามายามฝนนะครับ ตายว่าซั่น นี่ก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวนะครับ คนเรามันบ่เคยเนาะพี่น้องนะครับ นี่ตรงนี้ก็ใกล้คลอดแล้วล่ะ ใกล้แล้วนะครับ นี่ เบิ่งได้นะครับ คือกันครับ นี่ มีแต่ท้องปุ้งๆ ใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย จักสิแฝดบ่แฝดนะครับ กำลังจะกินนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งแพะนะครับ มื้อนี้ ท้องใหญ่ๆ นะครับ กำลังจะเจ็บท้องพี่น้อง มาอีกอัน จัก 3 มื้อ 4 มื้อ แล้วแต่แม่ เดี๋ยวผมพาเบิ่ง เดี๋ยว นี่นะครับ มันสิตีจั่งซี้ ลูกเขาถ้ามันแบบใกล้สิออก ใกล้สิคลอดนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งมันตีงนะครับพี่น้อง ตีงในท้องเลยนั่นล่ะ คือบ่ตีงนะ ยามพากล้องมาเบิ่งบ่ตีงให้เบิ่ง เดี๋ยวๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อ